ก็ได้ยินแม่บัวว่า
นะครับบัดนี้
ฝันบ่เงึดจังใดก็ปู่เพิ่นมาบอกจังใดก็
ฝัน
ฝันพี่น้อง
บัวพี่น้องบัดนี้
เอาเอา
ฝัน
โดนๆเขาสิได้ฝันเท่านึงได้เนี่ยแม่บัว
ส่วนเราสิฝันว่าซั่นว่า
ค่อยก่อน
เอาทานเจ๊จินดาก่อนถามเราไปซะก่อน
คนน่ะเบิ่งเล่าปากแดงจุยวุยผู้งามขึ้นบ่ได้เห็นอาทิตย์หนึงเจ้าคือมางามหลายแท้
แม่บัว
ย่องลงไป
กดไลค์กดแชร์มาเบิ่งแม่บัวพี่น้องมาเบิ่งแม่บัวมาเบิ่งคนงามพี่น้อง
อยากเบิ่งแม่บัวมึงเงินทองใสพารวยเด้อสอง
นั่นน่ะบอกไปแนะนำไป
ตลอดเลย
คนงามอยู่กลางป่าบาดนี้พี่น้องเอ้ยฝันอีกแล้วจ้าแม่บัวฝันอีกแล้ว เอาเบ้าเลี้ยงงวดที่ผ่านมาให้ฟังแม่ฝันได้ก็จะยินว่าแม่นคักแท้ฝันว่าจังได
ไอ้พ่ออาจารย์ท้องใสเนาะอาจารย์เนาะไปนั่งเอาขึ้นที่เมื่อคืนนี้เนาะ
ค่ะ
เพิ่นปลูกไปบ้านนี้เอาแล้วก็มานอนฝันอาจารย์น้องใสเพิ่นอันเฮ็ดแล้วก็เอามานอน ก็เลยฝันเกี่ยวเพิ่น
ค่ะ
เกี่ยวกับเลขนี่ล่ะเดี๋ยวลงไปมันเป็นกล้วยอยู่ข้างในตารางเนาะ
อืม
บ้านนี้ตัวของก็เลยซองเมืองป้ากล้วยคือหลายแท้ว่าซั่นวันโดนลังออกไปพุ่นน่ะแม่บัวแล่น้ำกล้วยบ้านนี้ ไปปิดประตูหัวบ่ให้มันออกไป
จ้า
มันก็ออกไปอันเครื่องนึงนั่นแหละแต่ว่าแม่บัวแล่นไปจับกล้วยกล้วยตัวนั้นมันตัวใหญ่เด้ศูนย์แห้งหลายมันก็ไปดีแท้ว่าซั่นมัดไปเลย
อืม
กล้วยตัวนั้นทั้งแม่ทั้งลูกว่าเลขของอันนี้อาจารย์น้องใสพระรวยนี่
มัดเลขไว้แล้ว
คืออยู่แล้วนะ
อืม
ก็เลขตัวเดียวกันนี่แหละ
จ้า
เพราะว่าฝันเกี่ยวเพิ่น
เลข17น่ะ
ว่าไว้ไงว่ามัดพ่อใหญ่ท้องใสไว้คักแล้วแม่นบ่
เลขเล่าเลขเล่า
ไทยท่าเด็กก็บ่คัก
นี่น้องไทยค่ะพี่น้อง
ฝันเกี่ยวลิมิตไปแบบเพิ่นได้เลขมาหั่นนะ
โอ้
เขามาแล้วกดไลค์กดแชร์ให้แน่นะคะพี่น้องเด้อ
จังไดก็ฝากไอ้ซ่องท่องใสพารวยน้ำในเด้อที่ทั้งหลายก็ได้
ครับ
ทุกท่าน598พารวยสองช่องเด้อค่ะ เพราะว่าเลขเราเข้ามาสองงวดแล้ว
เจ๊จินดา
เมื่อกี้กินดาไทยไทย
ในยูทูบ
กด
แชร์ให้แล้ว
ป้าพักแล้วว่า
คุณวิไลคุณวิไลมาเจ๊จินดาพาเพลินแน่นะคะเจ๊จินดาพาเพลินนะคะ
เพราะว่าเลขตัวนี้ก็คือของอันอาจารย์ท่องใสพารวยนี่แหละค่ะ เลขตัวนี้นะ
จ้า
เพราะว่ามาซ้ำให้ฟังเนาะ
แม่นจ้ะ
ตัวใดล่ะเรียกเป็นตัวใด
เอาบาทนี้งวดวันที่
เอามันรู้แต่
ว่าหันในหูได้ตัวใดล่ะ
บัดนี้งวดวันที่16กรกฎาคมเนาะบางหันเว้าเรียงงวดที่ผ่านมาแม่นวะ
งวดนี้นี่ค่ะ
งวดนี้บ่ค่ะ
งวดนี้นี่ค่ะคนไทยวันที่16ได้ค่ะ
โอ้ยบาทนี้ผู้ใดบ้าบาทนี้ผู้ใดพวง โอ้มาฝันเกี่ยว
ฝันย้ำ
ย้ำว่าได้มัดพอท้องใสไว้แล้วจังได้กับแม่นเลขตัวนี้
ตัวนี้ค่ะ
เอาลง
เออพี่น้องบาทนี่
นี่ค่ะ
จ้ะ
เพราะว่าคอยถามเจ้าที่แรกว่าเว้าเรียงงวดที่แล้วสู้ฟังแน่คนละว่ามันงวดที่แล้ว
จับไม่ดีจับไม่ดี
ดีนะครับเอาหัวหนึ่งไปหาข้างเจ้าของนะครับ
เอาไปให้คนงามพิเศษรวดผู้เดียวค่ะ
คนงามเนาะ
<laughs>
เอาว่าพี่เน่พี่เน่อยู่
เจ้าไม่เห็นบ่ค่อยนอนไทยอยู่เนี่ย
มามั่นใจค่ะ
นี่นะคะ แคปไว้เลยนะคะ พี่น้องค่ะ
ก็อยู่ใน
นี่งวดที่3นะคะงวดที่3เข้ามานี่
โอ้สามงวดแล้ว
ค่ะงวดนี้อยู่นี่นี่ล่ะอยู่หมองไอ้นี่ล่ะอยู่หมองต้นยางเฮา
อันนี้ของไผ่นี่ฮะ
เห็นบ่ล่ะพี่น้อง
ของไหนค่ะ
พุ่มน้องกิ๊กเขาเจ้า
พุ่มน้องจิกนี่ค่ะพุ่มน้องจิกนี่เพิ่นให้พอท้องใสงวดที่3เข้ามานี่
ค่ะ
ค่ะ
เลขแม่บัวกับฟันเกี้ยวท้องใสคือเก่าก็เลยคิดว่าเลขชุดนี้
ตัวเลข
แม่น
คนยังอวยไปพุ่นนี่หันมาเนี่ยเนี่ย
เนี่ย
เออ
เว้าเว้าเว้าให้ FC ฟังเนี่ย
แล้วก็เว้าพร้อม
นี่ล่ะค่ะนี่ล่ะงวดที่3เข้ามานี่นะ
ก็อย่าหยับเข้ามาหลายอยู่ไกลๆ
เจ้าบ่เห็น
นั่นล่ะ
เลขตัวเดียวกัน
ค่ะเลขตัวเดียวกัน
ครับแม่บัวมายืนยัน
แม่บัวแล้วฝันฝัน
ย้ำฝัน
มาย้
ฝันเมื่อคืนนี่นะ
ครับ
นิมิตเมื่อคืนนี่
มาผูกพ่อท้องใส
มัดไว้แล้วเลขตัวนี้
มัดไว้แล้ว
ค่ะ
ปาดมันคือคักแต่พี่น้อง
แม่บัวศูนย์ไรว่าควายนี่มันออกจากคอกบ่ให้ออกจากคอก คือว่ามัดไว้แล้ว
ล่ามไปแล้ว
ล่ามไว้ว่ามัดควายตัวบักใหญ่เลยเทิงลูกมัน
หันมาบาดนี้หันมา
ถ้ามันความฝันแม่บัวจะสอนให้ฟังในทั้งบนทั้งล่าง
เขียนไว้แล้วอยู่ดีเนาะ
คิดว่า
นี่เด้เอาเจ้าถือสองแขนเด้ไปคนละทางเอาหลายกว่า
โอ้
เนี่ยค่ะ
มัดพรไว้แล้วยังมัดลูกมาอีกเนาะเจ้านะ
มัดไว้ค่ะ เลข
นะครับเด้อเบิ่ง
เนี่ยค่ะ
คักๆนะครับ
บ่มาตั้งปีนี้บัดนี้
ผู้เจ้าของกล้องเลยผู้เจ้าของกระดาษเลยยังฝน
อยู่ไกลกันเนาะ
เอาพี่น้อง830กับ29ก็ยังเป็นตัวเก่าคือเก่าหลายคนแต่ว่าก็เลขตัวเดียวกัน อันนี้เป็นแม่บ้านของอาจารย์ท่องใสก็คือฝันเกี้ยวฝันต้องอาจารย์ท่องใสเนาะว่ามัดไว้แล้วลามไว้แล้วพี่น้อง
เห็นแล้วบ่จ้า
อันนี้นี่ให้สั่งลาบงัวไว้ถ่าป่ะนี่
เอา
มั่นใจจังไดแม่บัว
<laughs> จังเผาว่าแต่ไอ้มันออกซะก่อนเนาะค่ะเนาะ
จ้า
แต่ว่า
อันนี้เห็นแล้วว่าจ้า830แล้วก็29นะคะ
เพิ่นสิว่าวิ่งโพด
แม่นจ้าตัดเล่นตัดเล่นนี่เข้ากันกับหาลังคนคือเก่า
เอาพี่น้องเห็นบ่
บ่คักตึงเมียบตึง
เจ๊กินดาเทิงเดียบเทิงตีลังกาพี่น้อง
เจ้ายับมาข่อยพุ่นน่ะ พุ่นน่ะ ข่อยนอนใจเจ้าเพิ่งไงตีข่อยทายอยู่
บ่เพิ่นบอกแช่แล้วด้วยจ้า
แซ่จังไหนแซ่เฮฮาพารวยบ่ได้แซ่เจจินดา
ของเจ้าไหม
โอ้คุณวิไรน่ารักมาก อ่ะสวัสดีค่ะ เห็นหรือยังคะ
ตัดเล่นเลย ตัดเล่นเลย
ไม่เห็นจากตัวเลข
มันเหลี่ยม
มันเหลี่ยมตาค่ะ ไม่เห็นเลยแอด จังไหนเนาะบาทนี่
แม่นจ้าได้ตัวเดียวกันเลย
เฮ้ฮะเพิ่นบ่เห็น
29เด้อเด้อพี่น้องเด้อ
โอ้ยกล้องข่อยมันบ่ชัดเลยบุ ข่อยก็อุกอ่างน้ำกล้องเลยดิเดี๋ยวนี้
หน้าตอนท้ายน่ะเปิดแสงอันนั้นหลายๆแสงกล้อง
เฮ้ย แสงอยู่วาง
ตัวนี้ดิที่เพิ่นว่าบ่ชัด
ตัวนี้บ่ เห็นแล้วค่าว่าสั้น
เออเห็นแล้วบัดนี้
ตัวนี้ไหมตัวนี้ไหม
เนี่ยตัวนี้เพิ่นว่าชัดนี่ดิ
บ่ชัดครับ
ตัวนั้นที่เพิ่นว่า
บ่มันอันเก่าบ่เนาะบาดนี้ เอาคอมเมนต์ไปคอยไปใส่ละบาด
แต่ว่าผู้หมองนี่มีสองหมอง
เอ้าคือว่าเห็นเจ้าของโอ้ย
อาจารย์น้องสายสิไปเอาอีกอยู่เพราะว่า
เงือดไหล
แม่สินเหียนเพิ่นก็ให้คือกันบ่
แม่นแม่นแม่สิย่า
ค่ะ สิได้เบิ่งอีกอยู่
ค่ะ ย่าสินเหียนงวดที่แล้ว
ค่ะกับ แม่ยาสินลาม เนี่ยอยู่ทางหลังนี่หมองต้นไผ่นี่
ค่ะ
พุ่มอยู่นี่ล่ะค่ะ มีสองหม่อง
โอ้
อันนี้เป็นของปูดำขาลาย
วิ รดา
จ้าปูดำขาลายเพิ่นให้เมื่อคืนนี่
คุณ
ปูดำขาลายนะคะ
ค่ะ
830
จรัญญาเห็นแล้ว
แต่ว่ายังนี่เพิ่นว่าน่ะไปเอา
ทางเพจก็
แต่เบิ่งใส่กันก่อนคือว่าหันบ่
สิได้ตัว
ว่าหันตัวเดียวกันเลยค่ะ
เดียวกันบ่ ค่ะ
งวดที่วันที่ 1น่ะเนาะเพิ่นให้ตัวเดียวกันเลย แต่ว่าเพิ่นน่ะไปเบิ่งอีก
อ้าวพี่น้อง FC แคปหน้าจอเด้อค่ะเด้อ830แม่บัวมาเว้ากันยังเป็นเลขตัวเดียวกันกับอาจารย์ท่องใสคือเก่า
ค่ะ แต่ว่าอาจารย์น้องสายต้องสิได้นั่งอีกอยู่
ค่ะ
แม่สินเหียนเพิ่นพ่อน่ะให้
อืม
เพราะว่าเราอยู่นี่ประจำ
เบิ่งเพิ่นสิให้ตัวเดียวกัน
ค่ะ
บ่
ค่ะ
อ้าวพี่น้อง FC รอ
เออทิมร้อยอีกจักหน่อยจังเฮาจังเบิ่งอีก
ค่ะ
บ่โดนดอก เพิ่นมาสัมผัสมาอีกก่อน
จ้ะ
ทางที่ญาสินเหียนเฮานี่
เพราะว่าอาจารย์ท่องใสเพิ่นว่าเมื่อคืนนี่นอนอยู่ปรากฏว่าเพิ่นมาปลุกกลางเดึกล่ะเนาะ
แม่นค่ะ แม่น
ว่าอิหยังก็อาจถึงเวลาของว่าจังได
ถึงเวลาเพิ่นแล้วเพิ่นที่จะบอกอีก
ค่ะเอามาแล้วมาแล้วมาแล้วว่า
จ้า
ซั่นหูเมียขึ้นมาเป็นเสียงนก
เอา ออกเนาะ
เสียงนกเพิ่นมาปลุก
จ้า
ก็แบบว่าเพิ่นให้สัญญาณบอกกับปู่กันละว่า
ค่ะ
ปู่อยู่ในนี่ล่ะเพิ่นให้มา
830
งวดที่ 3แล้วนะคะ
งวดนี้งวดที่ 3
ค่ะ
อ้าว เพิ่นอยากเฮ็ดอยากสร้างเนาะภูมิเพิ่นเนาะ
ค่ะ
เอาพอไปพี่น้อง
เอาปวดแขนแล้วแม่บัว
แม่บัว
จ้ะ
ของข่อยเป็นจังได
ของเจ้าก็เห็นเลขอยู่
เอา เอฟซี เห็นตัวเลขบ่ล่ะจ้า สัญญาณเป็นจังไดค่ะ สัญญาณชัดเจนดีบ่ อยู่ในกลางโคกกลางป่ามาไลฟ์สดครั้งนี้ แอดเปลี่ยนค่ายเน็ตแล้วดิพี่น้อง มันชัดบ่มื้อนี่ บอกแอดแน่เด้อ
ลงทุนเปลี่ยนละดิ
โอ้ย ลงทุนตั้งว่าเดือนละเป็นพันพุ้นน่ะ มันสิเป็นจังใดบาดนี่ อ้าว คุณจุฑายิ่งดัง ว่าซั่นละว่าชัดค่ะ ว่าซั่น
เอาทางเฮฮาพารวยชัดบ่พี่น้อง
ค่ะ
มาย่ามใดก็อันเอฟซีว่ามั่วมั่วบ่ชัด บาดนี้ก็ไปเปลี่ยนค่ายเลย
เจ้ามาอยู่ป่าดนๆเด้อ เจ้าอยู่ป่าละเจ้างามกว่าข่อย
<laughs>
ว่าอีกแล้ว
เออ
เอาขอบคุณแม่บัวหลายๆครับ
สวัสดีค่ะ
ครับ เอาถ่าย